ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่นะครับ เริ่มต้นกันใหม่นะพี่ๆนะร่ำๆรวยๆนะครับ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยชุดนี้เลยนะครับ เป็นชุดใหญ่ของในหลวงนะครับ ล็อกเก็ตทรงผนวด เป็นรูปถ่ายนะครับ ส่วนอันนี้เป็นล็อกเก็ต ด้านหลังเป็นจิตรลดากับหลังเทียนนะครับ ปิดทองอ่าชุดปีใหม่ชุดนี้เป็นชุดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีแบบธรรมดาด้วยนะครับผม จะเป็นฉากแดงฉากเหลืองฉากขาว อ่านี่ปิดเหรียญปีศูนย์แปดวัดบวรนะครับ อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับพอดีพ่อค้าปากเจ็บหน่อยนะ นี่นะครับ อันนี้เป็นแบบปิดทองนะครับ มีหลายอันเลยนะครับผม แล้วก็จะเป็นพวกเหรียญเก่าสมัยรห้ารหก รเก้านะครับ นี่รหก รหกรเจ็ดรห้านะครับ อันนี้รห้านะ เป็นเหรียญตลก เดี๋ยวพอเริ่ม เริ่มเปิดสนามเมื่อไหร่ก็จะไปหาของมาเพิ่มให้นะครับพี่ๆ อันนี้เป็นเหรียญพวลกับสวนะครับ เนื้อเงิน ของรเก้านะ แล้วก็สังวาน เอ้ยสว่างนะ อันนี้ก็เป็นชุดสุดท้ายที่ผมเก็บไว้นะครับ เป็นสังคีบสองเหรียญที่สวยที่สุดที่ผมมีนะครับผม เริ่มต้นปีใหม่ก็เริ่มต้นในชุดนี้ก่อนนะครับ